เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีสู่รายการใน Xcrosz Cast นะครับ ผมอยู่กับผม xcrosz นะและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ Murdered Soul Suspect part ที่ สาม กันแล้วนะครับผมจาก part ที่แล้วนะฮะเบาะแสที่เราได้ก็คือต้องตามหาเด็กผู้หญิงที่ไปที่โบสถ์ให้ได้ ซึ่งเบาะแสล่าสุดที่เราสันนิษฐานมาคือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาหนีออกทางหน้าต่างครับ เราก็ต้อง ตามหน้าต่างไปดีครับ รออะไรใช่ไหม ปีนออกมาแล้ว เอาก็อยู่ไม่ไกลนี่หว่า แค่นี้เอง อืมหืม ไหนดูสิ ชะเง้อ ลงได้เป็นวิญญาณ น่ะ
I know it won't kill me, but
ฉันรู้ว่าถ้าตกลงไปฉันไม่ ตายนะ
I still hate heights.
แต่ก็ยังเสียวๆอยู่ดีนั่นเลย <laughs> อ่ะนะก็เข้าใจ ก็คนเคยเป็นคนมาก่อนนี่หว่า ผีเคยเป็นคนมาก่อนก็เข้าใจ โอเค Find the Witness เป้าหมายต่อไปของเราก็คือตามหาพยานครับ เป็นพยานคนเดียวที่รู้เหตุการณ์นะครับ ซึ่งโบสถ์นั้นอ่ะจะเป็นการเดิมพันของเราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะอยู่ที่โบสถ์นั้นจริงหรือเปล่า What is this? เฮ้ย อะไรอ่ะ
Day everything died for me.
ทุกๆวันตายไป สำหรับฉันมันตายไปแล้ว อ้าว อ๋อ นี่ที่ที่เมียตายเหรอเนี่ย น่าสงสารจริงๆ What is dead? เป็นความทรงจำของคุณภรรยาเก่าของเรานะครับ อืม เราทะลุตรงนี้ได้แต่ไม่สามารถผ่านบ้านไปได้ เราจะไม่เสียเวลาสิงตำรวจที่ไหนนะครับ เราจะตั้งเป้าไว้ว่าจะไปที่โบสถ์อย่างเดียว เฮ้ย <laughs> เนี่ย คือกูเข้าใจว่ากูก็เป็นผี แต่บางทีกูก็กลัวผีด้วยกันเองเข้าใจไหม อืม ไม่ยืนขวางทงขวางทาง ก็รู้อยู่นี่มันมืดมืดเฮ้ย มีที่ซ่อนด้วย แสดงว่าแถวนี้อาจจะมี something ไปทางนี้ถูกปะวะ เฮ้ย มันโดดได้เรื่อยๆเลยอะโคตรเจ๋ง มาแค่สุดทางครับ นี่คืออะไร ทางขึ้นไปข้างบน นี่ไงเรามาถูกทางแล้ว มาถูก อ้าว อ้าว ทาง อ๋อ ทางไปโบสถ์มันอยู่นู่นครับ นี่ให้กูขึ้นมาทำไมเนี่ย อ๋อ มาเก็บของซ่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ตรงนี้เขาให้มาเก็บของซ่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สงสัยเราต้องเดินกลับไปทางขวามือ ทางที่เราเห็นตอนแรก มีคุณผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ มีวิญญาณ มี อ้าว อ้าว เอามันทะลุ อ๋อ มันทะลุได้นี่หว่า ลืมไป อันนี้คือ หน้าบันไดเขาก็มีให้ แหม กูก็โดดลง ใครอะ เนี่ย ชอบมาหลอนๆแบบเนี้ย <laughs> ใจเย็นนะนาย อ้าว ผู้ หญิงอ๋อผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่นายผู้หญิง
Where am I? This isn't right. <laughs>
ใจเย็นนะเธอ ลองทำไมเนี่ย ไหนมาคุยกันหน่อยสิ
I don't know if there's anything I can do, but
ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันช่วยอะไรได้ แต่ว่า ฉันคิดว่า
looks like you could use some help.
ฉันน่าจะพอช่วยได้
I, I, I don't know how I got here, or, or even where here is.
ที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
I can't remember what happened to me.
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็ไม่รู้เนี่ย
Why am I like this?
เออ
I'm, I'm sorry to tell you, kid,
ผม ขอโทษที่จะต้องบอกนะว่า
but if you're here,
เธอน่ะตายไปแล้ว รู้ไหมหนูน้อย
I knew it.
ฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉันตาย <laughs> แล้วยังไงต่อ ฟังนะ
I'm in a similar situation.
ฉันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกับคุณนั่นแหละ
I used to be a detective.
ฉันเป็นนักสืบ
Let me take a look around and
และจะลองสืบหาดูว่าในแถวๆเนี้ยมันจะมีอะไรที่พอช่วยเธอได้บ้าง
see if I can find anything that'll help me make sense of
I, I don't even know where you'd start.
ฉันไม่รู้ ว่าจะเริ่มจากตรงไหนอ่ะ
Is there anything you remember?
เธอจำอะไรได้บ้างไหม อ่ะ
Doesn't matter how small.
ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ลองบอกมา
Sometimes the tiniest detail.
มันอาจจะช่วยได้อ่ะ
Um, I remember
ฉันจำได้ ว่ามีคนเยอะมาก
lots of people and this rowboat.
และมีเรือพาย
I, everyone was scared.
ทุกคนดูจะกลัวมาก
And I
และ ฉันจำได้ว่าเห็นชื่อโมโนแฮนเซต
keep seeing the name Hands.
That's a start. Let me see what I can do.
โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอช่วยได้ เดี๋ยวฉันจะลองหาคำตอบดู อืมห้าเบาะแสนะครับ อันนี้ดูเหมือนเป็น quest ย่อยหรือเปล่า ห้าเบาะแสเนี่ยเจอแล้วอันแรกนะฮะแน่นอน นะครับ
This is her obituary.
นี่น่าจะเป็นข่าวร้ายเกี่ยวกับเธอ
She died when her rowboat capsized at sea.
เธอตายไปตอนที่พายเรือแล้วเรือล่ม
Her body was never recovered.
ไม่เคยพบศพเธอ
What was she doing on a
แต่เธอกำลังทำอะไรอยู่นะตอนนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ คือไม่รู้ว่าตายยังไง แล้วมีอะไรอีก อ่าเทียนนี่คืออะไร ดูซิ candle ก็มีอะไรไม่มีอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมเนี่ยนี่ก็เบาะแสใช่ไหม นี่คือ frame picture กรอบรูป ผู้รอดชีวิต เอ๊ะ เมื่อกี้ผมอ่านแวบๆ Survivor of the Moon อะไรนะที่ผู้หญิงมันพูดนะ ปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ อ๋อ นี่เก่าแล้วนี่หว่า น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ น่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่เรือมันพังมันล่มนี่ด้วยละมั้ง
Huh.
และนี่คืออะไร ห่วงยาง
Looks like a memorial of some kind.
ดูเหมือน ว่ามันจะเป็นอนุสรณ์บางอย่างนะ
I'll bet people left more than just this around here.
ฉันว่า ผู้คนน่าจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้มากกว่านี้นะ
Finding that stuff could help piece things together.
มันน่าจะช่วยอะไรได้มากกว่านี้อ่ะ เหลืออีกชิ้นเดียวครับที่เราต้องหา อีกชิ้นหนึ่งอยู่ในภูมิยาป่าวะ หนังสือพิมพ์ก็สำรวจไปแล้วนะครับ แล้วผู้หญิงคนนี้ยังไม่ต้องคุย เดี๋ยวเราต้องหาเบาะแสเพิ่ม เนี่ยนี่นี่นี่เจอละเจอละ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
There's a note.
มีโน้ตบนดอกไม้ด้วยคุณจะถูกจดจำอย่าง
You'll be deeply missed.
แน่นอนคุณคือ
You are a hero to us all.
ฮีโร่ของพวกเรา อืม
Hero to us all.
ดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่ติดหนี้บุญคุณชีวิต ของ
Looks like more than one person owes her their lives.
เด็กคนนั้นนั้นน่ะ อ่าพอเจอดอกไม้ชิ้นสุดท้ายเราก็รู้แล้วครับว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือฮีโร่ที่ช่วยอีกหลายชีวิตเลยนะครับน่าจะเกิดเหตุการณ์เรืออับปางขึ้นแล้ววิญญาณนี้ก็ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองแบบมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนช่วย เป็นคนช่วยชีวิตหลายคนไว้แต่ระหว่างตายความทรงจำน่าจะหายไปโอเคเดี๋ยวเรากด Y เพื่อบอกเธอว่าเธอเป็นใครนะครับผมว่าเบาะแสแรกที่เราควรจะชี้ไปเลยนั่นคือดอกไม้ที่พูดถึงเธอและเรื่องหนังสือพิมพ์ที่ รายงานถึงเหตุการณ์นี้รวมถึงรูปภาพผู้รอดชีวิตนะฮะแน่ผมเดาถูกเป็นไง
When the Monohansett went down, she wasn't a victim.
ดูเหมือนว่าตอนที่เรือล่มเด็กคนนี้ไม่ได้เป็นเหยื่อนะแต่เธอคือฮีโร่
She was a hero. She saved a lot of people before her rowboat sank.
เธอช่วย เหลือผู้คนไว้มากมายก่อนที่เรือพายของ เธอจะล่มเธอ
She needs to know how much you meant to them.
จำเป็นต้องรู้แล้วแหละว่าเธอมีความรักมากมายต่อคนพวกนั้นแค่ไหน
Did you find anything?
พี่เจออะไรไหม ชื่อที่เธอจำได้นะมันปรากฏว่า
That name you remembered in the Monohansett? Turns out it was a steamer ship that sank right outside of Salem Harbor.
เป็นชื่อ เรือที่จมลงไปแต่เป็นเพราะเธอทำให้คนพวกนั้นรอด ชีวิต
If it weren't for you, a lot of people would have died.
เธอ เป็นฮีโร่ของคนพวกนั้นนะ
You're a hero.
If I saved everyone,
ถ้าฉันช่วยพวกเขาไว้ได้
then
แล้ว ทำไมฉันถึงตายอ่ะ
how did I die?
No, no, you, you didn't save everyone, but you were trying to.
ไม่ไม่ ไม่ใช่ เธอไม่ได้ช่วยทุก คนไว้แต่เธอพยายามจนถึงที่สุด
Your rowboat capsized.
I can't swim,
จริงสินะฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่ฉันคงจะจมน้ำไปอ่ะ
so I must have drowned.
I'm sorry.
ฉันเสียใจจริงๆนะ
No,
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
don't.
ขอบคุณมากนะคะ
Thanks to you, instead of fear and sadness,
ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกกลัวหรือเศร้าอีกต่อไปแล้ว
I feel pride.
ฉันกลับภูมิใจด้วยซ้ำ ถ้าไม่ได้คุณมาช่วยเนี่ย
If it weren't for you, I would never have known.
ฉันคงไม่มีวันรู้ได้แน่ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ ขึ้นขอบคุณจริงๆจากก้นบึ้งของหัวใจ
Thank you from the bottom of my heart.
สู้ๆนะสาวน้อย
I'm glad I could help.
ฉันดีใจนะที่ได้ช่วย สู้ๆจ้าขอให้ไปผุดไปเกิดในภพที่ดีๆเนี่ยครับคนอย่างนี้มีบุญนะครับ ตายแล้วได้ไปผุดไปเกิดเป็นคนดีๆแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับหลังจากที่เราแวะทำ quest ระหว่างทางไปแล้วเรียบร้อยเราจะเดินเข้าโบสถ์ไปเลยจ้า เดินเดิน yes มาถึงโบสถ์แล้วอีผู้หญิงคนนั้น มึงอยู่ไหน มาคุยกันก่อน
When you're running away,
เมื่อคนเราต้องการจะหลีกหนีจากบางสิ่งเรามักจะหันหน้าเข้าหา
you need a sanctuary,
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
a place where nothing bad can touch you.
สถานที่ที่เราคิดว่าจะไม่มีสิ่งร้ายๆเข้ามายุ่งกับเรา ได้
But you can never escape the questions.
แต่ยังไงซะเราก็ไม่มีทางเลี่ยงความจริงได้
They follow you everywhere.
มันจะติดตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ช่าโคตรคม <laughs> เข้ามาแล้วครับ ในโบสถ์ที่โคตรเงียบเลย เฮ้ย มีวิญญาณด้วย มีวิญญาณด้วยครับ I need to figure out where the witness is คือต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้พยานนั้นนะมันอยู่ไหน เบาะแสที่เราต้องหาในที่นี้ก็คือหนึ่งเบาะแสนะครับ เราซ่อนตัวได้แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรแปลกๆตามมาแน่นอนเลยครับ ชัวร์ๆเฮ้ย อันนี้คือสามีตายเหรอ แล้วมานั่งข้างๆ คิดว่าคงใช่นะ
At least it's well lit, and there are people around.
หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ มันไม่ได้พูดถึงสามีมันนี่หว่าเอาว่าช่างมันเถอะอย่าไปสนใจเลย What is this นี่คืออะไร นี่ไงครับ นี่ไง เด็กผู้หญิงคนนี้ มาที่นี่จริงๆด้วยนะครับ มาหาบาทหลวงเพื่อขอซ่อนตัวอะไรประมาณนั้น ตามเบาะแสที่เราได้มาจาก part ที่แล้วไหนมาดูความจริงกันครับ
Where is she?
นั่นไงผู้หญิงคนนั้น เธออยู่ที่ไหน เนี่ย
Wasn't there a clue about the church and the apartment?
อืม เราจะเลือกเบาะแสไหนดีล่ะเนี่ย เราจะสันนิษฐานไปทางไหนดี โอ้โห มีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะมากมาย จะไปที่กำแพงนี้ดีหรือเปล่า เรื่องแบบว่ามีคนมีพลังแบบโคตรเยอะ หรือว่าฆาตกรที่กำลังตามหาตัวผู้หญิงคนนี้ หรือว่าตัวผู้หญิงคนนี้ที่ซ่อนอยู่ อืม มีอะไรบ้างเนี่ย กระเป๋าที่แพ็คไว้แล้ว อ่า หน้าต่างที่แตก เรื่องโบสถ์ เรื่องโบสถ์เหรอ ลองดูไหม กดไปไม่น่าจะเสียหายอะไร <laughs> คือมีตัวเลือกเยอะ ไม่รู้จะเลือกอะไร อ่ะเลือกโบสถ์ละกัน อ่า ถูก ถูกใช่ไหม
Father, do you have anywhere that I could stay just for a little while?
พ่อคะ หนูขอซ่อนตัวอยู่ที่นี่สักแป๊บได้ไหม
Dear, the church is always here to help.
แน่นอนลูกรัก
I think we have an old attic you can stay in
เรา จะช่วยเอง ให้ลูกไป อยู่ที่ใต้หลังคานะ
for as long as you like.
ห้องใต้หลังคาของโบสถ์เนี่ย
She's been staying in the attic? I better go check it out.
เธอ อยู่ที่ห้องใต้หลังคาเหรอ เราไปเช็คดีกว่า อ่า ได้มาแล้วครับ รู้ที่อยู่แล้ว ห้องใต้หลังคา ประเด็นคือห้องใต้หลังคาที่ว่ามันอยู่ไหน ก็ต้องขึ้นไปบนหลังคาไหนขอออกไปสำรวจด้านนอกหน่อยดิ ว่าห้องใต้หลังคามัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าห้องใต้หลังคาเราก็ต้องขึ้นข้างบนดิถูกปะใช่ไหม What is this ดูทรงแล้วผ่านไม่ได้แน่นอน อย่าไปเสี่ยงครับ โอเค เราขึ้นทางนี้แล้วมันเชื่อมกันไหม เชื่อม เชื่อมใช่ไหมอ่ามันเชื่อมกันนะครับจำทาง อ่า มีของซ่อน มันคืออะไรอ่ะ เก็บสะสมเรื่อย อ๋อ เป็นแบบว่าของซ่อนในด่านนี้นะครับ นี่คือไร นี่คือไรอ้าวกำแพงกั้นไฮ ก็โดดข้ามไปได้ด้วยเว้ย มีของให้เก็บ มันคือ มันคือของซ่อนของแต่ละด่านนะครับไม่มีอะไรมาก โดดข้ามไป yes เราเดินไปทางนู้น มีเบาะแสอะไรไหม ฮัชิบฮับฮัชิบฮับ เอาไปไม่ได้ละตันเฮ้ยแต่ข้างในมีใครนั่งอยู่อะ แล้วข้างในมันมีของซ่อนเว้ยอ้าวหยอ ตกแล้วไม่เป็นไร เนี่ยเราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนเว้ยจริงๆข้างบนมีของซ่อนเว้ยแต่ว่าอย่าพึ่งเลย นี่คืออะไร โอ้โหภาพมันตอกย้ำ ภาพมันตอกย้ำ นี่คือโบสถ์ที่เราเคยแต่งงานเหรอเนี่ยทำไมแต่ละที่ที่เรามาตามหาพยานคนนั้นมันเกี่ยวกับชีวิตเราทั้งหมดเลยวะ มันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง
One promise I never regret.
สัญญาว่าจะรักคุณคนเดียวตลอดไป ข้อนอ โอ้มันจี๊ด เร็วๆรีบๆจบคดีดิจะได้ไปหาเมียแล้วห้องนี้เข้าได้ไหมเนี่ยเอ้ยแถวนี้มีผีสางอะไรเปล่า เฮ้ยมันมีที่ซ่อนวิญญาณเยอะเลยว่ะตรงนั้นน่ะผมว่าน่าจะเป็นทาง อะไรสักอย่างซึ่งเราไปไม่ได้ แม่ <laughs> งติดไอ้นี่เฮ้ยเลื่อยครับเก็บครับเยี่ย เราเดินเข้ามาในห้องนี้ซิ ทะลุผ่านฝั่งนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องออบอ่าเลื่อยอีกแล้วเลื่อยอีกแล้ว ดูฝั่งนี้ซิอุ้ย ฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้ แล้วจะ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ปะวะ ได้ งอ ฉลาดสุดๆเราสิงตัว คนทำความสะอาดผ่านเข้าไปได้นะครับ และนั่นก็คือ
The attic must be up there.
ใช่ไหมนะ นั่นคือห้องใต้หลังคาใช่ไหมน่าจะต้องเป็นทางนั้นนะ อืมมีแมวด้วยเขาเลี้ยงแมวเหรอ Find the way to the attic หาทางขึ้นไปบนอ่าชั้นนั้นให้ได้นะครับ อืม ปีนดีครับรออะไรอ้าวปีนไม่ได้เอาตัวกูมันเดินผ่านเลยนี่หว่า ตัวกูมันเดินผ่านเลย Cat scratch คืออะไร รอยข่วนของแมวเหรอหรือว่าเป็นแบบ ร่องรอยการผ่าน เหรอ อืม เดี๋ยวเราเฮ้ยมันซ่อนได้ อืมเข้าไปข้างในได้เหรอวะ เข้าไม่ได้ครับ ประตูเปิดไว้หรือเปล่าเอ้ยประตูเปิดไว้นี่เราก็เข้าได้ สวัสดีมีใคร อยู่ไหม <laughs> ไปจัดการแม่งก่อนเลยอย่าไปกลัว เอาละครับ เอาเลยครับเราจะเข้ามาทางไหนดี ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยบันไดมันโดนขวางทางเนี่ยครับเราจะขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ครับมันมีไอเนี่ยขวางทางอยู่ แล้วเราจะไปยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเก็บเลื่อยกูไม่ได้จะซ่อนกูจะเก็บเลื่อยนะ โอเคไอผีนั่นมันอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวรอจังหวะ ผมคิดว่ามันน่าจะเดินไปเดินมาใช่ไหมนั่นไง เอาละครับเราอยู่หลังประตูมันไม่เห็นแล้วหรอกครับ เราจะต้องรอให้มันหันหลังนะครับเฮ้ยอย่าอย่าสัมผัสถึงวิญญาณกูนะ เห็นนี่งานเข้าเลยนะเข้าไปครับ มึงโดน ตายซะมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวเราตามหาเบาะแสให้ทั่วๆนี้ก่อน
Okay, I'm not trying to be picky, but seriously.
เราควรจะทำยังไงตอนนี้เราได้แค่เก็บเลื่อยครับ แล้วเราเราดูเบาะแสได้ป่าวว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยว current object find the cat อ๋อเรากด start เพื่อดู quest ได้ครับเราต้องหาแมวใช่ไหมอ๋อผมเข้าใจแล้ว ไอ ทางทางเดินของแมวที่เราเห็นตอนแรกอะที่เราเห็นตรงนั้นอะที่มันเป็นไม้ๆน่ะ เราจะต้องสิงแมวแล้วก็กระโดดเข้าไปแน่เลยวะ แมว มึงอยู่ไหน แมวเหมียว แมวเหมียวแมวเหมียวมึงอยู่ไหน มานี่เราจะพาแมวขึ้นไปบนชั้น ห้องใต้หลังคาแน่นอนนะครับ
Just look at it.
คิดว่าน่าจะเป็น อย่างนั้นประเด็นคือแมวมันอยู่ไหนวะ
You call that pure? There's plastic in that.
ต้องตามหาแมวอีกโอ้ my god แมวจ๋า แมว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  แปงอยู่ไหนแปงอันนี้ทางเดิมแปงอยู่ไหนแปง ลูกแปงจ๋าลูกแปงเป็นชื่อ แมวผมเองนะครับ
I don't know, Angie. Brian is a lovely boy, but I worry about his family.
ไม่ต้อง งงว่าแบบแปงไหนแปงเป็น ใคร แมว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  แมวแมว แมวไปไหนไม่รู้ครับไหนลองเข้าทางนี้ดูน่าจะอ้อมมาฝั่งนี้ และนี่คือไร นี่คือไร นี่คืออีเด็กผู้หญิงคนนั้นมันขึ้นลิฟต์ไปจริงๆด้วยครับไปที่ชั้นสามฮะลิฟต์มันค้างอยู่ที่ชั้นสาม กำลังขึ้นไปข้างบนเหรอไหนดูซิ ชั้นหนึ่งคือเหมือนแบบเป็นโบสถ์ชั้นสามคือห้องใต้หลังคานะครับชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกห้องครัวส่วนชั้นสองนี่คือ อะไรไม่รู้นะครับแปลไม่ออก แมวอยู่ไหน นี่เราต้องมาเดินตามหาแมวในนี้หรือนี่อ่าเจอแล้วมึงนอนอยู่นี่นะนอนอยู่นี่นะน้องแมวรอกูแป๊บกูหาของเก็บก่อนนะครับเอาไปไม่ได้แล้วในห้องครัวนี้ล่ะในห้องครัวนี้เราผ่านมาแล้วแสดงว่าเราน่าจะหาของครบแล้วละมั้งถ้าเกิดผมพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะสิงร่างแมว เฮ้ยเราร้องได้ด้วยนี่หว่า แมวแมว แมวแมวเฮ้ยลองไปลองใส่คนดูดิแมว
Shoo, cat, get out of here.
แมว โนเนียโนเนียขาได้ปะ ซ้ายขาซ้ายขาได้ปะ อันนี้คืออะไร มันคือ กระโดดยังไงอะ กระโดด กระโดดได้ไหม กระโดด อ๋อแค่วิ่งผ่านไปก็กระโดดได้เลยนะครับเฮ้ย ท่อนี้น่าเข้ามันเชื้อเชิญให้กูเข้าซะเหลือเกิน
Oh, yes, sir, just these things are big enough for small animals to go hiking in.
เราต้องเข้าไป ครับ โดดข้ามได้เยี่ยม
Not his Irish family, but my family, the Winslows.
เยี่ย ไปทางไหนต่อวะ
We go all the way back to
เราไปทางไหนได้บ้างเนี่ยเฮ้ยเราปีนขึ้นเก้าอี้ได้เว้ย
the
นอ
sixteen hundreds.
นอเป็นแมวต้องอยู่บนที่สูงๆขึ้นโต๊ะได้ไหมขึ้นโต๊ะได้ นอมาปวดแล้วมีของกินไหม เอ้ยสวัสดีฮัลโหลคุยเลยกัน เราอย่ามัวเสียเวลาดีกว่าครับเราต้องหาทางไปต่อครับ มันโดดขึ้นได้เฮ้ยข้างบนมันมีท่อใช่ไหมนะ ไปมีท่อก็ไปดิครับพี่รออะไรเนี่ยมันมีทางไปต่อเว้ยผมว่าเราน่าจะมาถูกทาง ไปเลยน้องเหมียววิ่งวิ่งขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขวาก่อนแล้วกัน เฮ้ยซ้ายก่อนดีกว่า อย่าเจออะไรแปลกๆนะอ้าวมันเป็นแค่ทางตันที่ไปไม่ได้นึกว่าจะมีแบบทางเลี้ยวหักศอกโถเอ้ย โอเคเราน่าจะต้องไปทางขวานะครับ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนทำไมมีคนอยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกจากร่างแมวเก็บของก่อน วึบวึบ สิงล่างเย่ ทางไหนต่อวะ แถวนี้ไม่น่าจะมีวิญญงวิญญาณอะไรนะ แล้วเราก็ออกมาถึงตรง ที่เดิมใช่ใช่นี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 ่เป้าหมายของเราก็คือจะปีนในนี้ขึ้นไปนั่นเอง ไปเลย ฟึบ ตุดข้ามเยอะ ปีนเถาวัลย์ได้เหรออ๋อโคตรเจ๋ง โคตรแข็งแรง ไปเลยน้อง ลูกแป้ง นี่ร้องเหมียวเหมียวระหว่างเดินด้วยโคตรเจ๋งน่าไต่ต้นไม้ไปครับน่าจะเดาได้ไม่ยาก เดินไป เดินไปเราไปทางไหนต่ออ่าทางบอกให้ไปทางนี้กูก็ขึ้นทางนี้แหละครับเดินไปทางขวาใช่ไหมฟึบโดดข้ามปึ๊บมีเถาวัลย์อีกปีนเถาวัลย์ขึ้นไปอีกฟึบ ฟึบ แล้วมันถึงถึงเลยเปล่า อุ้ย มีวิญญาณไม่ใช่วิญญาณมันเป็นเหมือนแบบ ทางที่เราผ่านไม่ได้นะครับ นี่คือนี่ไงลิฟต์ที่เชื่อมกับชั้นหนึ่งนะครับที่เราดู ข้างล่างเมื่อกี้แปงอย่าเล่นถุง อันนี้แมวจริงๆนะชีวิตจริงนะครับ <laughs> ถ้าเกิดมีเสียงทงเสียงถุงอะไรเข้าไมค์ก็แมวผมเองครับมันป่วน โอเค เข้าได้เปล่า แอบดูหน่อยเด้ข้างในมีใครไหมเข้าไม่ได้ครับสงสัยจะต้อง กลายเป็นวิญญาณ ค่อยๆเดินเข้าไปนะใจเย็นนะอย่ามีตัวอะไรนะ อ่าเข้า cutscene ครับสบายใจได้ อืม
There she is, finally.
ในที่สุดก็เจอแล้ว อ้าว โมโหใครมา
Why do I always lose my keys when I need to leave?
ทำไมฉันต้องทำกุญแจหายตอนจะออกไปข้างนอกตลอดเลย แล้วเราจะบอกเธอได้ยังไงเนี่ยว่าแบบว่า เรามาอยู่ที่นี่จะสื่อสารเธอได้ยังไง I need to figure out what the witness know ต้องการรู้ทุกอย่างที่พยานคนสำคัญคนนี้รู้นะครับ เราเข้ามาในห้องตรงนี้อ่ามีของเก็บจริงด้วยครับ สำรวจให้ทั่วก่อน เราต้องการอีกสองอันเว้ยฮ่าปลดล็อก achievement ด้วยใน Steam ครับโคตรเท่ อะไรเนี่ย มีครอบครัวเคยอยู่ที่นี่หรือไง This is a guitar มีกีตาร์ด้วยครับโคตรเท่ นี่คือห้องใต้หลังคาของโบสถ์นี้เหรอ ทะลุไปอีกฝั่งได้ปะไม่ได้นะครับ ทึม ทึม ลงไปข้างล่างเลยก็ไม่ได้นะครับ ทะดะดะดำดำ คือเราจะต้องสืบสวนสอบสวนในห้องนี้แหละครับ ประเด็นคือเราจะทำยังไง What should I do man? ไหนดูซิ เราสำรวจอะไรไม่ได้เลยก็คงต้องเข้าสิงผู้หญิงคนนี้แหละครับ แล้วก็ บอกให้รู้ เกี่ยวกับเรื่องไหนล่ะครับพี่ เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ Searching Killer เหรอ My only lead possible target อ่าเราควรจะถามเรื่องไหนดีวันนี้ ถามเรื่อง Bell Killer มีไหม หัวข้อ Bell Killer ไม่มีเหรอ หัวข้อนี้ได้ไหม อ่า อันนี้ได้ครับ เยี่ยม
Oh.
โอ้ปวดหัว
Get the hell out! God damn it, if you ever possess me again, I'll...
โอ้ยแก บ้าปะเนี่ย ถ้าขืนแกสิงฉันอีกรอบนะ
You have no right to dump your unfinished
โอ้ย แกไม่มี สิทธิ์จะมาให้ฉันช่วยเหลือเข้าใจไหม
on me.
Now, I'm tracking down my killer, okay?
อะไรฉันพยายามจะสืบหาคน ที่ฆ่าฉัน
Someone who was seconds away from attacking you about an hour ago.
ที่ เพิ่งคิดจะทำร้าย เธอเมื่อชั่วโมงก่อนนี้ยังไงล่ะ และถ้า
Wait a minute.
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
You, you can see me?
นี่เธอได้ยิน
And hear me?
นี่เธอได้ยินฉัน เห็นฉันเหรอ โอ้ มันเห็นเราด้วยว่ะ นี่มันน้องจอยจิตสัมผัสนี่ว่ะ เจ๋งเจ๋ง
Shit.
โอ้ย
You're a medium.
นี่เธอคือพวกมีเซนส์เหรอเนี่ย นี่
Well, I ain't I the luckiest guy in the world?
โอ้โห ฉัน นี่มันโชคดีที่สุดในโลกเลย
I just found the perfect little helper.
ฉันได้เจอคนที่จะช่วยเหลือฉันได้แล้วอะ
Is it with you guys and my family?
พวกแกจะอะไรกับฉันกับ ครอบครัวฉัน
Helping the cops do their job
นักหนาวะ มันไม่ใช่งาน กุศลนะ
not some,
ฉันจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือให้แก
some privilege. It's a trap.
หรือจะคู่หูหรือจะเพื่อน
I'm not your informant, your partner.
หรืออะไรทั้งนั้น
I don't owe you anything.
ฉันไม่ได้ติดหนี้บุญคุณอะไรกับแกเข้าใจไหม
Dick.
บ้าเอ้ย
Yeah, yeah, I, I get it. You're tough,
อ่าเข้าใจเข้าใจ
okay?
แต่เธอไม่มีทาง
But you're not tougher than him.
สู้มันได้หรอก
You saw what he could do.
เธอเห็นแล้วนี่ว่ามัน เกิดอะไรขึ้น
He's coming after you or someone close to you.
บ้าง ถ้ามันตาม ล่าเธอหรือคน ใกล้ตัวเธอ ใครก็ตาม ที่
Whoever he wants, well, he's lucky to still be alive.
มันอยากฆ่า แล้วยังรอดอยู่จนถึงตอนนี้อ่ะ นี่ก็ถือว่าบุญ ล้วนๆเลยนะเนี่ย
I know what I'm doing.
ฉันรู้ว่าฉันกำลัง ทำอะไรอยู่และเธอก็
You can help me stop him.
ช่วยให้ฉันหยุด
All you have to do is answer some questions.
มันได้ สิ่งที่เธอทำก็เพียงแค่ตอบคำถามฉัน
Look,
โอเค
I'm sorry.
ฟังนะ
What happened to you is
สิ่งที่เกิดขึ้นกับนายเนี่ยมันแย่อืม
horrible. You...
และ
You saved my life, so
นายก็ช่วยชีวิตฉันไว้ แล้ว
what do you want?
สรุปนายต้องการอะไร What do you want เหรอ กูต้องการอะไรเหรอ ได้ Why would the killer be looking for you? ทำไมฆาตกรถึงตามล่าคุณ ล่ะ
Thought you were gonna ask me something.
ฮะ
I was murdered tracking that son of a bitch to your place.
ฉันถูก ฆ่าเพราะ แค่ตามจับ มันไปที่บ้านเธออะ
So why would he have been looking for you?
ทำไมมันถึง ตามล่าเธอล่ะ
That freak was probably looking for my mom.
ไอ้ โรคจิตนั่นน่าจะตามหาแม่ฉันอยู่นะ
Not me.
ไม่ใช่ฉันหรอก
I'm a nobody.
ฉันมันคนไม่มีตัวตนอยู่แล้ว อืม
My mom and I tried very hard to keep it that
แม่และ ฉันพยายามกันอย่างมากที่จะอยู่กันเงียบ
way. Everybody wants to be noticed, you know.
ๆ ก็พอเข้าใจนะว่าแบบ
Thought you were gonna ask me something.
โดน หลายๆคนตามวุ่นวาย
Looking for your mom.
เขาตามหาแม่เธอเหรอ มันหมายความว่ายังไงอะ
She's like me,
แม่ก็เป็นเหมือนกับฉันนั่น แหละ
but she found a way to make a respectable living off of what we can do.
แม่บอ กว่า จะไปอยู่แบบสันโดษ แต่ปรากฏว่าแม่ก็โดน
Living probably turned her into a target.
หมายหัวซะงั้นน่ะ ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรแล้วแม่จะโดนตามล่าได้ยังไง มันต้องมีอะไรสักอย่าง
So where's your mom, kid?
แม่เธออยู่ไหนอะ
Probably
น่าจะตายไปแล้ว
dead.
พ่อแม่คง
She would never just leave me without saying a word, never.
ไ ม่ทิ้งฉัน ไปแบบนี้หรอก ไม่มีทางอะ
I don't know where she is.
ฉันไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน
I know the Bell Killer had something to do with this, and
แต่ฉัน รู้แน่ๆว่าไอ้นักฆ่า ระฆังน่ะมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่อง นี้
him showing up tonight just proves it.
และการที่เขาปรากฏตัวที่อพาร์ตเมนต์ของฉัน และแม่ก็น่าจะเป็นคำตอบ
If he killed her,
ถ้า หมอนั่นฆ่าแม่เธอจริงแล้วก็เขาจะไปโผล่ที่บ้านเธอทำไม
why would he come back to her place?
Hmm. I don't know.
นั่นสินะ ฉันก็ไม่รู้
Look, assuming the worst never happened.
นี่การที่มองโลกในแง่ร้ายไม่เคยช่วยอะไรใครหรอกนะ <laughs> ก็นั่นแหละอย่างที่โรนันพูดอะนี่ได้ข้อมูลอะไรมาบ้างเนี่ย เอาต่อไปเลยครับ
Why don't you live there?
แล้วทำไมเธอถึงไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ล่ะ
Because of people like you always asking for help,
ก็เพราะ มีผีแบบพวกนายชอบมาขอให้ฉันช่วยไงล่ะ
trying to connect one last time with your loved ones or,
ให้ไปบอกลาแฟนให้
or resolve some crazy problem.
หรือให้ช่วยแก้ปัญหาบ้าๆฉันรัก
I love my mom, but I can't live in one place for too long or people like you will find me too easily.
แม่นะแต่ฉันอยู่ที่เดิมๆนานไม่ ได้อะพวกผี จะตามหาฉันได้ง่ายเกินไป
I wasn't home much either.
ถึงฉันจะไม่ได้ต้องเจอปัญหาแบบเธอแต่ฉันก็เข้าใจนะว่ามันยากอะเหมือนจะบอกว่ารำคาญผีเต็มทนแล้วเลิกยุ่งกับกูที
I know that's...
<laughs> Why were you at the apartment tonight? ทำไมคืนนี้เธอไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์นั่นล่ะ ไหนตอบมาสิ
All right, all right. What were you doing at her apartment?
แล้วทำไมเธอถึงไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เกิด เหตุล่ะคืนนี้
I lived there, Sherlock.
ก็นั่นมันบ้านฉันไง คุณเชอร์ล็อกโฮม
I used to, whatever.
เออ ก็เคยอยู่นั่นแหละ แม่หายไปหลายอาทิตย์แล้วฉันก็ไม่ค่อยเจอ
My mother has been missing for a few days.
แม่บ่อย
I don't see her that often, but she never just
ขนาดนั้น หรอกนะ แต่แม่ก็ไม่เคยหายไปแบบนี้
disappears.
ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
Not like this.
อืม เหงาละสินะ มาอยู่กับพี่ไหมหนู อยู่กับพี่ไม่เหงา <laughs> อ่ะคำถามต่อไปครับ อยู่แบบสันโดษเหรอ
Respectable living?
Yeah. Hey, you might know her.
ก็ ใช่คุณน่า จะรู้จักเธอนะ
She was working the Bell Killer case with the cops.
แม่ทำงานเกี่ยวกับคดีของนักฆ่าระฆังอยู่กับพวกตำรวจ
As contacts,
แบบคอยสืบจากการใช้ความสามารถพิเศษเช่นการเห็นผี
a profiler.
Doesn't ring any bells.
โทษทีนะนางหนู ฉันไม่รู้เลยอ่ะ
I found this in the apartment.
ฉันเจอสิ่งนี้ที่อพาร์ตเมนต์เมื่อกี้มันเขียนบาง
It mentioned something about some bell-killer book,
อย่างเกี่ยวกับหนังสือนักฆ่า ระฆังด้วย
and it's in her handwriting.
และมันก็เป็นลายมือของแม่
Killer book.
หนังสือนักฆ่าระฆังงั้นเหรอ
If she was a profiler, it's probably the book she kept all her case notes in.
น่าจะเป็น หนังสือที่แม่เธอ ใช้เก็บข้อมูลเกี่ยว กับฆาตกรนะ มันน่าจะอยู่ ที่สถานีตำรวจอะ
That would be at the station.
Really?
จริงเหรอ
Have you ever seen my killer?
ในคืนนี้คุณเห็นฆาตกรมาใช่ไหม
Do you have any idea?
คุณ พอจะรู้ไหมว่ามันเป็นใครอะ
You cops are so
นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย จุดที่ตำรวจมาถามประชาชนว่าใครคือฆาตกรน่ะ
Now I get why you need
โอเค ฉันเข้าใจแล้วทำไมคุณต้องการความช่วยเหลือมากนักอะ
I'm not asking people.
นี่ฉัน ไม่ได้ถามไปเรื่อยนะ
I'm asking the witness whose life you just saved.
ฉันถามพยานของฉันคนที่ฉันเพิ่งช่วยชีวิตไปเนี่ย
You're not safe alone.
แต่เธอจะไม่ปลอดภัยนะถ้าเธอ อยู่คนเดียวเธอต้องการใครสักคนมาปกป้อง
You need someone watching over you. Us cops find missing people.
พวกตำรวจอาจจะตามหาคนที่หายไป
I found you, and I can help you find your mom.
ให้แต่ตอนนี้ ฉันเจอเธอแล้วและฉันจะช่วยเธอตา มหาแม่ของเธอ
Your problem is now my problem, too.
เองปัญหาของเธอก็เหมือนปัญหาของฉันเหมือนกันนั่นแหละตอนนี้
No way. Uh, don't get me wrong.
ไม่มี ทางหรอกอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรผิดสิคุณช่วยชีวิตฉันน่ะ
You saved my life, and
เข้าใจ
okay, I can't pay that back, but
ฉันชดใช้คืนให้ไม่ ได้ แต่ปัญหาของนายก็ยังเป็นของนาย
your problems are your problems.
ไม่ใช่ของฉัน
Mine are mine. There they are.
โอ้อยู่นี่เอง โชคดีนะ
Good luck. You're gonna need it.
นายต้องการคำอวยพรแน่ ขอให้มี ชีวิตหลังความตายที่ดี เฮ้ยรอก่อนดิอย่าเพิ่งไป
Don't go yet. Just stop for a second, will you?
หยุดก่อนแป๊บ หนึ่งได้ไหมเนี่ย
We're on the same side.
เราอยู่ฝั่งเดียวกันนะ
If your mother's involved, we need to work together.
ถ้าแม่เธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราก็ต้องช่วยกันหาทางออกดิ
Work together? What are you gonna do?
ช่วยกันหา ทางออกเหรอ คุณ กำลังจะทำอะไร
You're dead.
คนมัน ตายไปแล้ว
I'll handle it.
ฉันจะจัดการปัญหาของฉันเอง
Leave me alone!
แค่เลิกยุ่งกับฉันสักที เฮ้ย ผมว่าไอ้จอยเนี่ยแหละ
I bet she knows more.
มันมีพลังอะไรบางอย่าง ฉันมั่นใจ
I can't let her get away.
ว่าเธอต้องรู้อะไรมากกว่านี้แน่ ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปแน่นอน เราต้องหาทางลงไปเดี๋ยวนี้ ก็ลงลิฟต์ตามไปสิพี่ ใช่ เราจะให้เธอไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เดินตาม นั่นไงกูว่าแล้วว่าเดินไม่ได้ และมีแมวอยู่หนึ่งตัวที่เราจะต้องสิงมันลงไปใช่ไหมแล้วใครนั่งอยู่ริมหน้าต่างครับ ที่นั่งไม่มีหรือไง ไม่ต้องมามงมาเหมียวเลยเดี๋ยวกูก็สิงมึงต่อ เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม